วันนี้เด็กหญิง Nammon ดูหน้าสิ หน้าแดง แล้วก็ลอกด้วย ใครมียาดี แนะนำน้อง Nammon หน่อยนะคะ น่าสงสารจังเลย สงสารเด็กน้อยคนนี้จังเลย แต่น้องก็ยังร่าเริงอยู่นะ แต่ด้วยที่ว่า ไม่รู้ว่าน้องแพ้อะไร ไอ้ที่หัวนี่คือน่าจะเป็นยุงกัด ไอ้ที่หน้าแดงๆแล้วลอกนี่ พ่อกับแม่ก็ไม่รู้เลย เพราะว่าน้องอยู่กับคุณยาย 2-3 อาทิตย์พ่อกับแม่ค่อยมาหาอีกทีนึง เป็นไรลูก บ่นอะไรคะ หนูแสบหนูร้อนไหม หืม ฮะ Nammon หนูไม่แสบหนูไม่ร้อนนะคะลูก เอาน้องส้ม เอาน้องส้มไปกอดนอนไปลูกไป เอาน้องส้มไปกอดนอนนะคะ <laughs> บ่นอะไร ดูหน้าแดง โอ้ย คุณยาย คุณยายก็สายตาไม่ค่อยดี โอ้ย Nammon พ่อสงสารจังเลย เป็นไรลูก หืม โอ้ย พ่อสงสารหนูจัง หืม โอเคนะคะ วันนี้ Nammon ขอตัวไปนอนก่อน โอ้ยลูก พ่อต้องพาไปยันฮีแล้วมั้ง ดั้งหนูนี่ มันไปเที่ยวไหนนี่ฮะ <laughs> Nammon Nammon คะ อย่าไปกินน้องส้มนะ กินเข้าไปไม่ได้นะ น้องส้มเขาตัวใหญ่มาก บ๊ายบายค่ะ